สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเป็นก้าวเป็นกับดร.จีระนะครับรายการที่ส่งเสริมให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับวันนี้กับผมสุพจน์วรมัยแล้วก็อาจารย์ดร.จีระหงส์ลดารมภ์นะครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุภวัฒน์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผม วันนี้นะครับประเด็นที่เราจะพูดคุยนะครับผู้ชมครับเป็นเรื่องราวซึ่งเราทำการเตรียมการมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ
สามปี
สามปีครับอาจารย์ครับเป็นหนังสือซึ่งตรงนี้นะครับกำลังจะ
<laughs> ฮะ ให้ให้ดูนิดหนึ่ง
นำมาเปิดตัวในครั้งแรกนะครับในเดือนธันวาคมนี้นะครับ The Ethical Power ครับพลังแห่งคุณธรรมจริยธรรมนะครับที่มาของหนังสือเล่มนี้ครับอาจารย์ครับมาอย่างไงครับ
ก็ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอบคุณคุณสุภวัฒน์ด้วยนะเพราะเมื่อสามปีที่แล้วที่ธนาคารกรุงเทพใช่ไหมผมก็ได้รับ
ครับอาจารย์ ครับ ครับ
เกียรติไปสนทนากับท่านวอ
ครับ
ซึ่งวันนั้นท่านก็ไปพูด เทศนาอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็มีเวลาเราก็มีเวลาสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง
แสดงธรรมบรรยายครับผม ครับ
เสร็จแล้วก็สนทนากัน ตามปกติอะนะฮะผมก็ได้เล่าให้ท่านฟังว่าผมเคยทำงานใช่ไหม ยุคแรกก็มีทั้งอาจารย์สัญญา
อืม
ซึ่งท่านเป็นอธิการบดี
ครับ
แล้วเนื่องจากท่านสัญญาเป็นรุ่นพี่ของพ่อผม
ครับ
ก็เลยได้รู้จักใกล้ชิดกับท่านเสร็จแล้วส่วนอาจารย์ป่วยเนี่ย ท่านเป็นคน ขอพ่อผมให้ไปเรียนปริญญาเอก
อืมครับ
ที่ธรรมศาสตร์
ครับ
แล้วก็กลับมาก็มาทำงาน ร่วมกับท่านใช่ไหมครับจนเฉพาะก่อนผมไป
ครับ
เรียนปริญญาเอกเนี่ย
ครับ
ท่านมาเป็นคณบดี
ครับ
ก็เป็น คุณบิ๊กก็เป็นศิษย์เก่าด้วยนะ
ธรรมศาสตร์เหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ
อ่าฮะเพราะนั้นผมก็เลย คิดถึงไอ้ทฤษฎี แปด เค ของผมใช่ไหมว่าหนึ่งใน เค ที่ผมตอนผมเขียนผมก็นึกว่ามันจะสำคัญก็คือทุนทางจริยธรรม
ครับโอ้โหตรงนี้
ซึ่งกลายเป็น แก่น
อืม
ซึ่งจะต้องมาก่อน
ครับ
เรื่องอื่นๆใช่ไหม
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมไม่ว่าจะประเด็นต่างๆที่เราพูดกัน
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของหนังสือเล่มนี้
ครับ
ผมผมเมนชั่น นอกจากสองท่านแล้วยังพูดถึงท่านปรีดีกับท่านวันไวยเทท่านก็เลยบิ๊กก็คงจำได้ท่านก็เลยท่านก็เลยบอกเอ้า
ครับ ครับอยู่ในเหตุการณ์ด้วยครับอาจารย์ครับ
คุณจีระก็ไปเขียนมาแล้วอาตมาก็จะร่วม ร่วมเขียนด้วย
ครับผมก็คือ
นะก็เลยเป็น อะไรที่เราต้องรับผิดชอบ
ครับ
มาโดยตลอด
ก็คือหนังสือเรื่องนี้เนี่ยจะเขียนถึงเรื่องบุคคลสำคัญนะครับ ที่เรียกว่าของ ของชาวธรรมศาสตร์ก็ว่าได้นะครับ ผู้อยู่ในบทบาทสำคัญนะครับ ของของมหาวิทยาลัยนะครับ
แต่มันกระเด้งมาเป็นชาวโลกด้วยนะ
ครับอาจารย์ครับ
ผมว่าทั้งสี่ท่านเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้อาจารย์ป่วยเพิ่งได้เป็นบุคคล
ครับ
ดีเด่นของยูเนสโกท่านวันนี้ได้ได้รับแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ท่านอื่นด้วย
ครับ
คือมันเป็นจังหวะที่ เรียกว่าเป็นจังหวะทอง
อืม
ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในช่วงนั้นนะ
ครับ ครับ
ซึ่งสามารถมีบุคบุคคล คือระดับบุคคลนี่มันแปลกนะคุณสุวัฒน์มันมีระดับสูง
ครับ อืม
แล้วก็ต่อเนื่องกันมาสี่ท่านน่ะใช่ไหมฮะหลังจากนั้นมา
ครับ
ก็มีอาจารย์นงเยาว์ซึ่งก็เป็น
ครับ
ผลผลิตของอาจารย์ป่วยหลังจากนั้นมาก็เราก็ยังไม่แน่ใจว่า
ครับ
เราจะมีบุคคล แบบนั้นหรือเปล่ามันก็เลยกลายเป็นแบรนด์ สร้างบุญบารมีให้แก่เราในวันนี้ซึ่ง หลังจากนี้ไปเนี่ยคุณบิ๊กในฐานะนักเรียนเก่าแล้วก็ในฐานะที่ผมเคยเป็นอาจารย์เนี่ย เราก็ต้องถึงเวลายุคยุคสองอ่ะใช่ไหมที่จะสร้างบุคลากร
ครับอาจารย์
ขึ้นมาอีกสักกลุ่มหนึ่ง
ครับ อาจารย์ครับ ในการจัดการเปิดตัวในครั้งนี้นะครับ ทาง มูลนิธิจัดการเปิดตัวร่วมกับสถาบันทรัพยากรมนุษย์ของธรรมศาสตร์นะครับ ซึ่งเป็นเรียกได้ว่าจุดกำเนิดทางด้านวิชาการของอาจารย์จีระก็ว่าได้นะครับ ช่วยเล่าหน่อยครับว่ามันอาจารย์มีความผูกพันกับสถาบันยังไงครับอาจารย์
ก็ตอนผม จบปริญญาเอกมาใหม่ๆ
ครับ
ตอนนั้นก็มีอาจารย์นิคมจันทรวิทูลมีอาจารย์ประภาสหวยชัย
ครับ อืม
มีคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มีอาจารย์
ครับ
อรุณรัชตนาวินแล้วก็มี
ครับ
หลายๆคนเขาก็เลยได้รับอิทธิพลจาก อาจารย์นิคมว่าธรรมศาสตร์เราเนี่ยเพื่อส่วนรวม
อือฮึ
แล้วตอนนั้นมันมีการขัดแย้งกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง
อ๋อ โอ้โห
ก็เลยจะตั้งสถาบันแรงงานขึ้นมา
ครับ
แล้วอยู่ดีๆเขาก็ ไปเลือกผมอ่ะ
ซึ่งอาจารย์เป็นผอ.คนแรกของสถาบันนี้เลย อาจารย์ความผูกพันเยอะมาก อาจารย์เล่าหน่อยครับว่าผลงานที่อาจารย์ได้สร้างให้กับสถาบันเนี่ยมีอะไรบ้างให้คุณผู้ชมได้รับทราบครับอาจารย์ครับ
คือคือคุณบิ๊กฮะตอนที่ผมเป็นเนี่ยผมผมหนุ่มอะ
ครับ
นะฮะมันนั้น
ต้องบอกก่อนกี่ปีแล้วเนี่ย อาจารย์
ผมเป็นตอนอายุสักสามสิบห้าได้นะ
ครับ ครับผมครับ
แต่ว่ามัน คือข้อดีของผมก็คือผมเป็นคนลุย
ครับ
นะฮะ
อืม
ถ้าผมได้รับ โอกาสแล้วก็ นอกจากนั้นไอ้วัฒนธรรมธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่ มอบอำนาจ
ครับ
จังหวะนั้นเนี่ยประเทศไทยขาด
ครับ อืม
นักวิชาการ
ครับ
ที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์อย่างท่านอาจารย์นิคมเนี่ยท่านเป็นนักสังคมศาสตร์
อ๋อครับ ครับ
และท่านรักผู้ใช้แรงงานไง
ครับ
คือถ้ารักผู้ใช้แรงงานอย่างเดียวเนี่ย กฎหมายมันไม่ออกใช่ไหมเพราะมีคนค้านเยอะเพราะฉะนั้นผมเนี่ยคล้ายๆเป็นตัวแปร
ครับ ครับ
ที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าผมจะมองศักยภาพการแข่งขัน
อื
และคุณภาพชีวิต
ม ครับ
อยู่ในกระจาดเดียวกัน
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยอาจารย์นิคมท่านเป็นคนบอกผมเองว่าถ้าไม่มีนักเศรษฐศาสตร์
อืม
มาพูดเรื่องศักยภาพการแข่งขัน คนที่ฝ่ายสังคมศาสตร์ หรือชวนที่ favor ทางด้านผู้ใช้แรงงานก็จะขึ้นค่าจ้าง
อืมต้องมา
ให้สวัสดิการใช่ไหมโดยที่
ครับ อ๋อ
ไอ้ไอ้ กลุ่มผลประโยชน์อื่นเนี่ยมันขัดแย้งกัน
ครับ อืม
ยกตัวอย่างประกันสังคม
ครับ
ซึ่งเป็นงานที่ถ้าดูดูแล้วเนี่ยอาจารย์นิคมริเริ่มมา
อืม
แต่มันมาสำเร็จ
อาจารย์สานต่ออืมครับ
ในช่วงที่ผมกับอาจารย์นิคมเข้าไป
ครับ
ช่วงแรกเนี่ยท่านผู้ฟังคงทราบดีว่า วุฒิสมาชิกยุคชาติชายชุนวันเนี่ย
ครับ
ซึ่งตอนนั้นประกอบไปด้วยในในในทุนขุนศึกอ่ะ
อืม
เขาโหวตคว่ำไง
ครับ
ก็เป็นของธรรมดานะฮะแต่ก่อนนี้เรื่องอะไรก็จะมีกฎหมายพวกนี้ออกมาใช่ไหม
ฮะ ครับ ครับอาจารย์
แต่ปรากฏว่า มีกฎว่าถ้าสภาผู้แทน ล่างสภาผู้แทนราษฎร
ครับ อืม
ยืนยันกลับไปและวันนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้นะผมเป็นประธาน
อืม
กรรมาธิการเป็นรองประธานกรรมาธิการคนที่หนึ่ง
อืม โอ้โห นะครับ
ไม่มีใครรู้ว่าผมเข้าไปอยู่ในสภาในช่วงนั้น
ครับ
แล้วผมเป็นคนแก้ ข้อความต่างๆจนกระทั่งสภาผู้แทน ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเนี่ย
ครับ
โหวต ชนะ
อืม
กฎหมายประกันสังคมมันถึงออกมาไงนะเพราะฉะนั้นซึ่งอันเนี้ย
ครับโอ้โหแบบเบื้องหลัง อืม
หลายคนที่ได้ดูรายการคราวที่แล้วที่ที่เรา honor อาจารย์นิคมเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะนั้นโดยสรุปผมคิดว่าข้อข้อที่สำคัญที่สุดแล้วก็มีคนเพิ่งถามผมไปว่า contribution ของจีระหงส์ลดารมภ์ในเรื่อง ทรัพยากรมนุษย์สถาบันก็คือผมอยู่กลางพอดีระหว่างความสามารถในการแข่งขัน
ครับ อืม
กับคุณภาพชีวิต คือนายจ้างเนี่ยแต่ก่อนเขาเขาไม่เห็นคุณค่าของทรัพยากรมนุษย์อ่ะ
อ๋อ ไม่เหมือนสมัยนี้นะครับอาจารย์เนาะ
ใช่ไหมเขาเขามองว่า
ครับ
ถ้าให้เงินเยอะเขาก็เสียหาย
ครับ
เขาก็จะกดค่าจ้างให้มันต่ำลงใช่ไหมเพราะแต่ก่อนเราเป็นสังคมซึ่ง
อืมแต่ก่อนตลาดของนายจ้าง อืม
ซึ่งเป็นถ้ามีแรงงานราคาถูกเราแข่งขันได้แต่เขาลืมไปว่าแรงงานราคาถูกอย่างเดียวมันไม่พอเพราะนั้น
อ่า ใช่ครับ อืม ใช่
หลังจาก ทำงานในสิ่งเหล่านี้มาแล้วเนี่ยคนก็รู้จักผม
อ่ะ ทราบ background ไปแล้วนะครับว่าความผูกพันนะครับของอาจารย์กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ และเป็นที่มาของการเขียนหนังสือในครั้งนี้นะครับ พูดถึงงานเปิดตัวบ้างครับอาจารย์ครับ จะไปจัดที่หอประชุมเล็กนะครับ
ครับ
หรือว่าหอประชุมศรีบุรพาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับกำหนดการในงานวันนี้ครับ
อืม อืม
มีอะไรบ้างครับ แล้วทำไมเราถึงไปจัดที่นั่นยังไงครับอาจารย์อืม
ก็ ก็ทุกครั้งผมก็คิดว่ารากเหง้าผมอยู่ที่นี่นะ
ครับผม
ถึงแม้ว่า เป็นผอ.มา ออกมาแล้วเนี่ยแต่ว่าความผูกพันผม กับธรรมศาสตร์นี่สูง
ครับ
ทุกคนก็รู้ว่าผมโตมาที่นี่นะฮะเพราะนั้น เมื่อมีรากของวิชาการเนี่ยใช่ไหมนี่คือรากของวิชาการ
ครับ ครับ
ผมก็อยากจะกลับไป โปรโมทหมายอะไรของเราด้วยใช่ไหมฮะเพราะว่าอย่างเล่ม
ครับ
แปด เค ห้า เค ก็คน ก็มากันมากนะฮะ
ครับ
แล้วต่อไปนี้ทางด้านวิชาการเนี่ยผมก็อยากจะ ให้สถาบันทรัพยากรมนุษย์ซึ่งวันนี้มีผอ.คนใหม่ใช่ไหมฮะความจริงหลังจากผมเนี่ยมีผอ.ตั้ง
ครับ
ห้าหก คนแล้วนะ
อ๋อ ครับอาจารย์
แต่คนใหม่เนี่ยเขาก็มาหาผมแล้วก็อยากจะให้
ครับ
งานของผมกับทางสถาบันทรัพยากรมนุษย์เนี่ยมันไปด้วยกันก็เลยเปิดตัวที่นั่นแล้วก็จะเชิญ
ครับ
ท่านวอมาด้วยนะแล้วก็ก็เป็นงานเล็กๆแต่ว่าข้อดีก็คือใครมาเนี่ยจะลดราคาหนังสือ
ครับ อ๋อ ครับ ไปแจกคูปองครับอาจารย์ ครับ
ในราคาครึ่งหนึ่งอะนะฮะซึ่งซึ่งคล้ายๆว่าคือหนังสือของผมเนี่ยไม่ว่าจะเล่มไหนนะท่านผู้ฟังฮะ
อ๋อครับโหน่าสนใจ
ผมผมขายดี
ครับ
<laughs> ผมผมไม่ไม่มีขายอ่ะตอนนี้ผมไม่มีขาย
ครับ ครับอาจารย์
ก็เลยจะเป็นเล่มที่สามที่ <coughs> ผมทำแล้วก็หวังว่า ในอนาคต หลังจากวันนี้แล้วมันก็จะมี หนังสือเป็น ระยะระยะออกมานะฮะ
ครับ ครับ
ก็ ช่วยกัน พัฒนาเรื่องเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้น
ครับ ครับ วันนี้ก็ได้ทราบนะครับที่มานะครับของท่านผู้อำนวยการสถาบันทรัพยากรมนุษย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่านแรกนะครับ คือท่านอาจารย์ดรจีระ ท่านอาจารย์ดรจีระไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามนะครับ วันนี้เราได้ไปสัมภาษณ์นะครับอาจารย์ครับกับท่านรองศาสตราจารย์ดรไตรรัตน์โภคพลากรนะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันทรัพยากรมนุษย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คนปัจจุบันนะครับ
คนปัจจุบัน
ครับผมไปติดตามชมได้เลยครับ
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
ถ้าอยากมีความสุขสักหนึ่งชั่วโมงลองหลับตา ถ้าหนึ่งปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิตจงให้แก่ผู้คน ถามตัวเองถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
มูลนิธิพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ระหว่างประเทศ จีระอะคาเดมี่ และสถาบันทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอเชิญท่านที่สนใจร่วมงานสัมมนาเชิงวิชาการ และเปิดตัวหนังสือเรื่อง พลังแห่งคุณธรรมจริยธรรม หรือ Ethical Power โดยศาสตราจารย์ดรจีระ หงส์ลดารมภ์ รวมโดยพระอาจารย์ววชิระเมธี ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ หอประชุมศรีบุรพา หรือหอประชุมเล็ก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ในงานนี้ท่านจะได้รับฟังแนวคิดและแนวทางการปฏิบัติดีๆจากพระอาจารย์ววชิระเมธี และศาสตราจารย์ดรจีระ หงส์ลดารมภ์ และยังมีผู้ทรงคุณวุฒิอีกมากมายมาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมอง เพื่อการสร้างพลังแห่งคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมไทย ท่านที่สนใจสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ลงทะเบียนเพื่อรับคูปองส่วนลด หนึ่งร้อย บาท สำหรับการซื้อหนังสือในงานได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง แปด แปด สี่ ห้า ห้า สี่ แปด เก้า งานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ช่วงคิดเพื่อก้าว
ในเรื่อง ethical power เนี่ยหรือใน ethics คุณธรรมจริยธรรมเนี่ยผมมองมันมองเป็นประเด็นมานานแล้ว เป็นประเทศเป็นสิ่งที่ประเทศเราเนี่ยขาดแคลนมาก นะขาดแคลนมาก อาจจะเป็นเพราะเราไปเน้นกระแสวัตถุนิยมจนเกินไป นะเน้นในแง่วัตถุจนกระทั่งเรื่องจิตใจเนี่ยขาดแคลนเพราะนั้นเป็นประเด็นที่คุยมานาน นะคุยมานานแล้วอยากให้เป็นสิ่งสำคัญที่ท่านอาจารย์จีระเนี่ยนะครับผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะที่จะเน้นในเรื่องนี้เพราะตรงนี้นะครับประเทศไทยต้องเรียกร้องเรื่องคุณธรรมจริยธรรมซึ่งเราต้องสร้างตั้งแต่เด็ก นะเอาคนเป็นศูนย์กลาง นะเอาคนเป็นศูนย์กลางมันจะทำให้ประเทศไทยเนี่ย มีความเจริญแบบยั่งยืน นะฮะที่ผ่านมาเราเน้นวัตถุนิยมจนเกินไปจนละเลยในแง่ของ จริยธรรมคุณธรรม อีกประเด็นหนึ่งที่ผมขอ อยากจะเน้นก็คือเรื่อง จริยธรรมของผู้นำ นะผู้นำนี่เขาคงต้องเป็นตัวอย่าง เราคงได้ยิน นิทานปรัมปราก็คือแม่ปูลูกปูนะแม่ปูนี่จะบอกให้ลูกปูเดินตรง พยายามบอกให้ลูกปูเดินตรงลูกปูก็ถามแม่ปูว่าทำไมแม่ปูเดินเบี้ยว นะแม่ปูก็ไม่สามารถเดินตรงได้ แม่ปูก็เดินคดไปคดมา อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของผู้นำนะผู้นำไม่สามารถที่จะเป็นตัวอย่างในแง่คุณธรรมจริยธรรมได้เพราะลูกปูมันก็เดินเบี้ยวแบบแม่ปูตลอด นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ในแง่คุณธรรมจริยธรรมเนี่ยโอ้ต้องเน้นที่ตัวผู้นำแม้ว่าจะลำบาก เพราะว่าแต่ละท่านก็อายุ ห้าสิบบวกบวกลบนะเพราะฉะนั้นจุดหลักก็คือเรามาร่วมกันสร้างจริยธรรมผู้นำในในเด็กนะซึ่งจะเป็นอนาคตต่อไปในพวกเจน เจน Z ต่างๆนะแต่ว่าเราจะสร้างเขาให้ได้แม่ปู่ต้องเป็นตัวอย่างด้วยนะเพราะฉะนั้นเรื่องจริยธรรมคุณธรรมเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องเน้นอย่างมากนะไม่ไม่ว่าจะยุคนี้ยุคไหนและยุคหน้านะอันนี้คือสิ่งสำคัญมีการพูดถึงกันอย่างมากในเรื่องจริยธรรมคุณธรรมแต่เน้นกันน้อยนะฮะเป็นสิ่งที่ เป็นโอกาสที่ดีนะที่ท่านอาจารย์จีระนะมาเน้นเรื่องนี้มามาจะปัดฝุ่นใหม่หรือมาให้เป็นกระแสหลักใหม่นะซึ่งซึ่งมันมันเป็นสิ่งที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะประเทศต่างๆที่เขาเจริญ นะครับเขาก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ นะอย่างจริงจังนะสร้างกันในครอบครัวนะฮะแล้วคนก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยครับผม ครับสำหรับการ งานในครั้งนี้นะฮะสถาบันร่วมจัดนะฮะกับมูลนิธิของท่านอาจารย์จีระคือมูลนิธิพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ระหว่างประเทศนะครับซึ่ง ในการจัดงานครั้งนี้นะครับเราก็ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะโดยเฉพาะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะฮะพอเป็นบุคบุคลากรที่เป็นต้นแบบของธรรมธรรมศาสตร์ในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนะครับก็ได้แก่อดีตอธิการทั้งหลายนะที่สำคัญก็คือกรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์นะครับ ศาสตราจารย์ดรนะครับ ปรีดีพนมยงค์ศาสตราจารย์ ดรป่วยอึ้งภากรและท่านสุดท้ายนะครับศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ทั้งสี่ท่านนี้เป็นปูชนียบุคคลของมหาลัยแล้วก็เป็นผู้นำเรื่องคุณธรรมจริยธรรม ซึ่ง ท่านที่สนใจเนี่ยครับสามารถที่จะติดต่อทางสถาบันทรัพยากรมนุษย์นะได้ทางทางเว็บนะครับ เอช อาร์ ไอ ดอท ที ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือทาง Facebook นะครับ เอช อาร์ ไอ ธรรมศาสตร์ University นะครับก็เรียนเชิญเลยครับเป็นหัวข้อที่น่าสนใจแล้วเราจะรู้ว่าบุคคลต้นแบบเหล่านี้เขามีวิธีคิดมีอย่างไร นะจากบุคคลที่อยู่รอบข้างเขานะเราจะได้เป็นต้นแบบในการสอนลูกสอนหลานของเรานะครับในการคิดต่างๆขอบคุณครับ
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
ถ้าอยากมีความสุขสักหนึ่งชั่วโมงลองหลับตา ถ้าหนึ่งปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิตจงให้แก่ผู้คน ถามตัวเองถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
มูลนิธิพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ระหว่างประเทศ จีระอะคาเดมี่ และสถาบันทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอเชิญท่านที่สนใจร่วมงานสัมมนาเชิงวิชาการ และเปิดตัวหนังสือเรื่อง พลังแห่งคุณธรรมจริยธรรม หรือ Ethical Power โดยศาสตราจารย์ดรจีระ หงส์ลดารมภ์ รวมโดยพระอาจารย์ววชิระเมธี ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ หอประชุมศรีบุรพา หรือหอประชุมเล็ก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ในงานนี้ท่านจะได้รับฟังแนวคิดและแนวทางการปฏิบัติดีๆจากพระอาจารย์ววชิระเมธี และศาสตราจารย์ดรจีระ หงส์ลดารมภ์ และยังมีผู้ทรงคุณวุฒิอีกมากมายมาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมอง เพื่อการสร้างพลังแห่งคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมไทย ท่านที่สนใจสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ลงทะเบียนเพื่อรับคูปองส่วนลด หนึ่งร้อย บาท สำหรับการซื้อหนังสือในงานได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง แปด แปด สี่ ห้า ห้า สี่ แปด เก้า งานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผู้ชมครับเป็นเวลากว่า สามสิบ ปีแล้วนะครับ จากท่านผอ.ท่านแรกมาถึงผอ.ปัจจุบันครับอาจารย์ครับอยากจะพูดถึงสถาบัน
อืม ก็ต้องขอบคุณท่านผอ.ไตรรัตน์เพราะตอนท่านรับตำแหน่งใหม่ๆท่านก็แวะมาเยี่ยมผมที่ออฟฟิศเนี้ยนะฮะ
ครับ ครับอืมครับ
แล้วก็ จะทำงานร่วมกันนะฮะ นอกจากงานอันนี้แล้ว ผมก็คิดว่าสถาบันอันนี้เป็นสถาบันหลัก
ครับ
ของประเทศนะฮะ คุณบิ๊กคงเคยได้ยินเรื่องท็อปร้อยนะฮะ
ครับอืม ครับอาจารย์
ทรัพยากรมนุษย์ ท็อปร้อยก็เป็นงานที่มีประโยชน์ แล้วช่วงนั้นผมก็ได้นอกจากได้รับ รางวัลแล้วเนี่ยผมก็มีโอกาสได้เป็นกรรมการคัดเลือกท็อปร้อยในต่างประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นในอนาคตข้างหน้าเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ผมก็ในฐานะอดีตผู้อำนวยการก็คิดว่า งานอันนี้มันก็จะทำให้ ท่านผู้อำนวยการไตรรัตน์ได้ทราบนะฮะว่าถึงแม้ว่าผมออกไปแล้วเนาะ
ครับ
ถ้ามีอะไรที่เราจะ พัฒนาธรรมศาสตร์
ครับ
ร่วมกันให้ให้มันสร้าง ความยิ่งใหญ่กลับมาคือคือมหาวิทยาลัยทุกแห่งอ่ะมันก็ไปตาม
ครับ
วงจรของมันใช่ไหมแต่ว่าเนื่องจากธรรมศาสตร์เราไปขยายทางด้านวิทยาศาสตร์คณะแพทย์คณะวิทยาศาสตร์
ครับ
มีสถาบันสิรินธรมีวิศวะมีอะไรมันก็เลยทำให้ ไอ้ทรัพยากรอันหนึ่งเนี่ยมันดึงไปทาง science
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นแต่ก่อนเนี่ยเราจะเด่นเศรษฐศาสตร์นิติศาสตร์บัญชี รัฐศาสตร์ใช่ไหมบิ๊กก็เห็น
ครับ
คราวนี้เมื่อเราจะเป็นมหาวิทยาลัย ครบวงจรเนี่ย เราก็ต้องแน่ใจว่าไอ้คณะที่เคยเด่นใช่ไหมอย่างผมเองนอกจากที่สถาบันแล้วผมก็เป็น
ครับ
คนที่โตมาที่เศรษฐศาสตร์
ครับ
นะฮะ ซึ่งถ้ามีโอกาสเนี่ย ผมก็คงจะไปช่วยเขาด้วยนะฮะ
ครับ
ในอนาคตเพราะว่าพวกเราที่ยังมีพลังอยู่เราก็ต้องมีโอกาสที่จะ คล้ายๆคืนคืน คืนสู่เหย้าอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับอาจารย์
อาจารย์ก็สามารถ กลับไปช่วยเขาได้นะฮะซึ่งซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยด้วยที่จะทำงาน เชิงรุกอะนะฮะเพราะว่ายุคนี้มัน
ครับ
แข่งขันมาก
ครับอาจารย์
แล้วก็มหาวิทยาลัยในอนาคตเนี่ยมัน มันไม่ง่ายอย่างที่คิดไว้นะฮะก็ อะไรที่ผมทำให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ผมก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ครับผม สุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ฝากถึงเรื่องงานเปิดตัวแล้วกันนะครับ ของหนังสือ The Ethical Power นะครับหรือว่าหนังสือพลังแห่งคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ซึ่งจะเปิดตัววันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้นะครับ ที่หอประชุมเล็กนะครับ หรือว่าหอประชุมศรีบุรพามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ เวลาตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ คุณผู้ชมที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ ไปร่วมงานได้นะครับ หรือคุณผู้ชมที่ติดตามทางต่างประเทศนะครับ ทางสถานี ที จี เอ็น ติดตามภาพความเคลื่อนไหวได้ในรายการคิดเป็นก้าวเป็นในครั้งต่อๆไปนะครับแหมวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วครับอาจารย์ครับ
มีโทรศัพท์ไหม
โอ้ใช่ครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมโทรศัพท์มาลงทะเบียนนะครับในเมืองไทยนะครับโทรมาได้ที่หมายเลข
เออ อ่า อ่า
ศูนย์ สอง แปด แปด สี่ ห้า ห้า สี่ แปด เก้า นะครับหรือว่าอีเมลนะครับ จีระ อะคาเดมี่ แอท จีเมล ดอท คอม ครับก็โทรมาลงทะเบียนได้สอบถามได้นะครับเอาละครับวันนี้เวลารายการหมดแล้วครับผมอาจารย์จีระพร้อมทั้งทีมงานทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ